สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับแอดกอน Samurai Thailand นะครับวันนี้ผมก็มารีวิวสั้นๆนะครับจะเป็นชิราซายะทรงตรงที่เข้ามาใหม่ วันนี้สดๆร้อนๆเลยนะครับมีมาประมาณ 30 เล่มนะถ้าใครพลาดรอบนี้บอกเลยว่า คุณดวงไม่ดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูดาบกันเลยนะครับก็จะมาในกล่องแบบนี้นะครับนะเป็นกล่องบุผ้าแบบนี้เลยนะครับนี่ กล่องมากล่องขนาดกระทัดรัดมากนะครับเปิดมานะครับจะมีดาบข้างในนะครับ นี่เลยจะเป็นชิราซายะนะครับทรงตรง เป็นลายไม้แบบนี้เลยเป็นสีไม้แก่นะครับ เป็นทรงตรงนะตัวนี้ พวกลายไม้สวยๆพวกนี้ต้องสุ่มเอาเองนะเลือกไม่ได้นะครับนะ มันจะสุ่มเอานะครับ <laughs> ใครดวงดีก็ได้ลายไม้สวยๆไปนะครับแล้วก็ ที่สำคัญนะครับมีการกระแทกนะครับการกระแทกท้ายด้ามจับนะครับแล้วก็การกระแทกปากฝักนะ มีลายการกระแทกให้เรียบร้อยนะครับท้ายด้ามจับท้ายฝักก็มีนะครับแบบนี้ นี่สวยงามสวยงามแล้วก็ใบดาบนะครับใบดาบตัวนี้จะเป็นเหล็ก 1060 โรงงานนะครับไม่มีฮามอนนะตัวนี้ไม่ได้ทำฮามอนนะครับ1ร่องเลือดนะครับเปิดคม 100% นะตัวนี้ ราคาก็ถูกมากเลยตัวนี้ราคาเพียง 1,390 บาทนะครับฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับตัวนี้นะถ้าเก็บปลายทางนะครับเก็บปลายทางหน้าบ้านเพิ่มค่าบริการ100 บาทนะครับ ใครจะให้เก็บปลายทางก็แจ้งมาได้เลยตัวนี้เปิดคม 100% นะครับฮาบากิก็เป็นลายที่เข้าเซ็ตมากเลยตัวนี้นะ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของดาบเล่มนี้นะครับคือ ดาบเขาจะแน่นนะ มีการกระแทกแล้วก็แน่นนะครับนี่ แน่น ไม่มีหลวมนะครับแล้วก็ไม่มีเสียงนะ แน่นมากแทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ ใครได้ดาบรุ่นนี้ไปถือว่าสวยงามสวยงามคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนโอเคต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการฟันขวดน้ำให้ดูนะครับว่าดาบราคา 1,390 เนี่ยเปิดคม 100% สามารถเอาไปฟันได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมกันไป โอเคครับส่วนใครที่สนใจนะครับใครที่อยากได้ติดต่อสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับส่วนใครที่จะให้เก็บปลายทางนะก็แจ้งที่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรให้ชัดเจนนะครับใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะส่งให้ตามลำดับคิวนะครับใครสั่งก่อนได้ก่อนนะครับใครสั่งช้าก็ไม่ได้นะครับเนาะโอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยว